Lifestyle by somsa Lifestyle by somsa จะมาทำงานให้ดูค่ะ วันนี้จะมา จะมาเข้าเอวนะคะ สะโพกไม่แตะ ให้คุณสุภาพสตรีค่ะ เนี่ยค่ะ นี่คือเลาะแล้วนะคะ เลาะอันนี้คือด้านหลัง เนี่ย เราจะเอาเข้า ตรงหักแค่สะโพกนะคะ หักลงที่สะโพก แต่ไม่ได้เอาสะโพกเข้าค่ะ เนี่ยให้เราแกะมามุมนี้ทั้งสองข้างนะคะ ซ้ายขวา มาเลย เรามาทำกันดีกว่า Lifestyle by somsa มาทักทายอีกแล้วค่ะ แกะออกนะคะ อันนี้จะเป็นสไตล์สไตล์วัยรุ่นอินเทนนะคะ หักตรงมุมมุมเอ่อไอ้นี่แป๊บเดียว หน่อยเดียว ไม่เอาสะโพกเข้าค่ะ มาเลย อันนี้ค่ะ ค่ะ ซ้ายขวาข้างละนิ้วค่ะ เพราะว่าสี่นิ้ว อันนี้จะไม่แตะสะโพกนะคะ Lifestyle by somsa พามาเอาเอวเข้าค่ะ เนี่ยค่ะ เข้าเท่านี้นะคะ หักมุมอย่างนี้ อันนี้ไม่ต้องตัดผ้าค่ะ แล้วก็มาฝั่งนี้เหมือนกันนะคะ เท่ากันนะคะ เพราะว่าเข้าสี่นิ้ว ซ้ายขวาสอง ก็เป็นสี่ เหมือนกันค่ะทั้งสองข้าง Lifestyle by somsa พามาแก้ทรงกางเกงวัยรุ่นค่ะ เนี่ยข้างนี้ด้วย มาเลย
Lifestyle by somsa วันนี้จะมา ทักทาย ทักทายเช้านี้นะคะ ก่อนออกไปร้าน
เนี่ยค่ะ เย็บด้านในนะคะ หลังจากเข้ามุมแล้ว
ทักทายตอนเช้านี้นะคะ ออกกำลังกาย ยังคะช่างซ่าออกแล้วนะ มีอะไรทับไป นี่ค่ะ พยากรณ์พยากรณ์ประจำเดือน
เย็บเข้าอะค่ะ เหมือนที่ว่าเอวเข้าทั่วไปอะค่ะ
ที่ค้างไว้เมื่อสองสามวันที่แล้วอะค่ะ
lifestyle by somsa พามาทำงานค่ะ ฝั่งนี้ด้วยนะคะ ให้ให้เย็บเย็บ
ไลฟ์สไตล์ไปส้ม
เย็บขอบพังข้างนอกเนี้ย ให้ติดกับริมเหมือนเดิมก่อน
ทักทายกับเพื่อนๆนะคะ ถือว่าคลิปทักทาย ทักทายกับเพื่อนๆ
lifestyle by somsa
เดือนหนึ่งนะคะ ราศีธนูกัน นี่ราศีธนู ราศีธนูได้แก่ท่านที่เกิดเดือน ศิรมาศ มาร์คศิรมาศ เดือนพระจันทร์เสวย คะศิรลึก ดาวลูกธนูค่ะ ชายท่านว่ามีสติปัญญาดี หญิงท่านว่ามีวาสนาและใจบุญ ลักษณะประจำของท่านที่เกิดเดือนธันวาเป็นคนที่ชอบทำตามใจคนอื่น ทำอะไรมักไม่สู้จริตเขาที่ไม่รัก
มาร์กไว้ก่อนนะคะ
ทำตัวให้เข้ากับสังคมเป็นคนที่ริเริ่มทำอะไรมัก
lifestyle by somsa พามาแก้ทรงผ้าให้ลูกค้าค่ะ
ให้เป็นตัวของตัวเอง ดีที่มีจิตใจที่เยือกเย็นและธรรมมะดีและมีศรัทธาในศาสนาพูดจาสุภาพอบอ้อมอารี
เนี่ยค่ะไอ
สาและเมตตาคนอื่นไม่ค่อยเอา
งานดี ไอวาย มันก็จะมีแต่เศษได้นี่แหละค่ะ
ที่ไม่ใช่บ้านเกิดของตัวเอง เป็นคนที่มีสติปัญญาดีแต่มักจะขี้คร้านเจรจาเชื่อถือได้
จับ จับอย่างนี้นะคะ แล้วมาตรงมุม
คนเกิดเดือนนี้มักเป็นคนผิวสีเนื้อเหลืองถึงจะมีรูปร่างสันทัด
ตรงมุมมุมมุมละสันหลังน่ะ มุม มุมสันหลังนั่นแหละ
คนผิวดำแดงจะมี
มุมสันหลังนะ เนี่ย
และมีบุตรชายก่อนจะดีมาก
ดูทันไหมคะ ไม่ทันคอมเมนต์นะคะ
สาวเกิด ก่อนจะจะไม่ค่อยดี ศัตรูเป็น ศัตรูเป็นคนรูปร่างเล็กผมหยิกหยอง เป็นชาย ท่านว่าจะมีวาสนา
lifestyle by ส้มซ่า วัดนะคะ เราเข้ากี่นิ้วเราก็วัดว่ามันตรงเป้งเราไหม
สติปัญญาดี เป็นหญิงมีจิตใจบุญกุศล มักพเนจรไม่
lifestyle by somsa พามาแก้ทรงผ้าให้ลูกค้าค่ะ
จรไม่ค่อย
แล้วก็ตัดนี้นะคะ ไม่ต้องเอาผ้าออกให้ลูกค้านะคะ แล้วก็ทำหัวแบนๆ
ชอบพริ้งสมเป็นแม่สีเรือน มักได้สามีที่จะคิดนอกใจ
เนี่ยเห็นไหมคะ แล้วแบนออกเนี่ย เนี่ย แบนข้างในอ่ะ เห็นไหมเนี่ย นี่ข้างหลังเนี่ย แบนนะคะ
ทีนี้มาเดือนยี่นะคะ เดือนยี่ก็จะราศีมังกรเมื่อกี้ เมื่อกี้ราศีธนูทีนี้แล้วก็ราศีมังกรนะคะนี่ นี่ราศีมังกรนะคะเรามา ราศีมังกร
เนี่ยเห็นไหมคะ
เดือน
เนี่ยข้างในนะ
มาศ
เสร็จแล้วเราก็ง่อมอย่างนี้เห็นไหม
มาศเป็นเดือนที่มีพระจันทร์
เนี่ยเห็นไหม
ดาวปุยฝ้ายว่างั้น
เนี่ยเห็นไหมคะ แล้วตรงรอยเนี่ยเขาจะเขาแล้วตรงรอยต่อเนี่ยตรงนี้ก็จะปิดนะคะก็จะไม่เห็นแล้วเนี่ยค่ะ
ชรา ลักษณะประจำตัวคนที่เกิดเดือนมกราเป็นคนหุนหันพลัน
บึ๊บแล้วก็ทีนี้ก็เย็บข้างนอกนะคะทีนี้เมื่อกี้เราเย็บข้างในติดกันแล้ว ทีนี้มาเย็บข้างนอกนะคะ เนี่ยเย็บด้านในอย่างเงี้ยเนี่ย
นะคะที่
โดยเย็บข้างนอก
ชาริษยาอาฆาต
แล้วก็จะสวยเลยค่ะ
รับการศึกษา
ดูข้างในดีๆนะคะว่าเราอยู่ในตะเข็บที่เราต้องการหรือเปล่า
ญาติพี่น้องคนชรามักใจ
ง่ายๆนะคะวิธีเอาเอวเข้า
หาธรรมะ
ที่สวยและเนียนค่ะ
ตอนที่มีอายุ ก็จะเป็นคนดี
แก้เอว แก้เอวสะโพกอย่า
แสดงตนว่าใหญ่กว่าปาก
แก้เอวสะโพกยังอยู่นะคะ
เป็นหาง
คลิปนี้
เจ้านายเพื่อเอาหน้าดีเยี่ยม
lifestyle by somsa มา ทำงานให้ดูค่ะ
อาภัพชอบอาสาเจ้านายมี มีบุตรน้ำใจกล้าหาญมีศัตรูปอง
เนี่ยค่ะค่อยๆค่อยๆเย็บมานะคะ lifestyle by somsa พามาแก้ทรงผ้าแบบไม่เสียทรงค่ะ
ผู้ดีมีทรัพย์จะ จะมักจะ เป็นปากเป็นเสียงไม่ชอบกับ เอาฝ่ายหญิงดีมาก
เนี่ยค่ะ
ใช้มารยาหลอก
lifestyle by somsa มาแก้งานเนี่ย
มากๆในกาม
เห็นไหมคะ
จะสุขสบายเพราะมีทรัพย์
เนี่ย เนี่ย
แต่จะทุกข์ใจเพราะไม่มีความสุข
ตัดที่ลงที่ได้ให้ลูกค้านะคะ เนี่ยเห็นไหม สะโพกยังอยู่นะคะแล้วทีนี้ก็มาไล่ติดไอ้นี่นะคะ
เนี่ยค่ะเดือนสามนะคะ นี่อันนี้ราศี
lifestyle by somsa พามาแก้ทรงผ้าให้ลูกค้าอันเนี้ย เลื่อนมาติดที่ใหม่นะคะเพราะว่าเอวเขาเล็กแล้วก็ต้องเคลื่อนนะคะ
เป็นเดือน
ทีนี้มาไล่ไล่ติดไอตัวพูดตัวร้อยไอกระดุมนี้นะคะ
ตัวผู้อะไรเนี่ย ชายท่านว่าอาภัพที่อยู่
lifestyle by somsa พามาแก้ทรงสวยค่ะ
ลักษณะประจำตัวผู้ที่เกิดเดือนธันวาเป็นคนที่มีจิตใจรุนแอะไรได้เพียงชั่วครู่ชั่วคราว มักเปลี่ยน
ไล่ไล่เย็บเอ่อขอบนะคะ
ไม่เป็นตัวของตัวเอง
ขอบและตะเข็บ
ชอบทำอะไรเพื่อเอาหน้า
เข้า
เหลือง หาทางทำให้คนอื่นเดือดร้อน จิตใจมักง่ายทำอะไร
เนี่ยค่ะเราก็เลื่อนติดที่ใหม่ถอยออกมานะคะ
รอบคอบ
เพราะว่าเอวมันเข้าแล้วเราต้องเคลื่อนค่ะ เพราะว่าเอวเขาจะเล็กลงกว่าเดิม
ใครฟังเคารพบูชามักเป็น
lifestyle by somsa พามาแก้ทรงเสื้อผ้าให้เด็กค่ะ ให้เด็กวัยรุ่น
มัก ความค้าคล้ายผู้ดีมีเงิน
เนี่ยเห็นไหมคะ
อันนี้อ่านตามตามไปนี่นะคะไม่ไม่ไม่ได้อ่านเองนะคะ อันนี้อ่านก๊อปปี้เขาให้ฟังค่ะ คนที่เกิดเดือนนี้มักเป็นที่กำแดงจากผู้อื่นหากมีผิวเหลืองมักอาภัพอับโชค มีหมน้ำใจ ถูกฝังศัตรูไว้มาก เป็นชายท่านว่าเป็นคนอารมณ์
ดูตะเข็บอะค่ะ เย็บคืนก็ให้เรียบร้อย
ได้หายเร็วมัก
บึ๊บ นี่ เห็นไหมคะ
แต่มักมากใน
ข้างในก็สวย ข้างนอกก็สวย
ชอบ
ขี้ดงขี้ได้เก็บค่ะ
สาว
เนี่ยเห็นไหม
เป็น
เอวเหลืออยู่นิดเดียวเห็นไหมคะ
เป็นผู้หญิง
เนี่ย
ท่านว่ามักเป็น
เห็นเอาเห็น เห็นรูปตอนเอาเข้าเยอะๆไหมคะ
กาย
เห็นไหมคะ ไม่เป็นก้อน ตัวนี้แบนนะคะ ข้างในนี้นะคะ แบนออก มันจะไม่เรียบๆตัวนี้ถ้าเอวมันเล็กแล้วเราก็เคลื่อนอยู่ตำแหน่งที่มันเหมาะสมนะคะ เพราะว่าเราแก้ไขเสื้อผ้าเนาะ ถ้ามันเคลื่อนเราก็เคลื่อนตามอะไรเงี้ย เป็นการแก้ทรงที่ไม่เสียศูนย์ค่ะ
สนใจสอง
แล้วทีนี้เราก็มาล้มตรงนี้คืนนะคะ ที่เราเลาะเอาหักมุมเมื่อกี้เนี่ย
ว่าทักทายยามเช้าอะค่ะ นอกจากออกกำลังกายให้ดู นอกจากคลิปนู้นคลิปนี้ให้ดูรู้สึกว่าจะอ้วน ก็เอาอีกเดือนไหมคะ
lifestyle by somsa พามาแก้งานลูกค้าให้ค่ะ
ถ้า ถ้าวันหนึ่งก็ไม่ว่างเนาะกว่า
เย็บล็อกมุมนะคะมุมข้างๆยีนนะ
จะทำหน้าที่หนึ่งก็ดูแลอาหารให้ลูกชายแล้วก็ เก็บกวาดอะไรตามภาษาแหละเนาะต้นไม้อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ออกไปเคลียร์งาน นะคะ ก็ คลิปนี้ก็ถือว่าทักทาย ทักทายเพื่อนเพื่อนเพื่อนนะคะและอีกอย่างหนึ่ง เพื่อนเพื่อนก็เชียร์ให้อ่าไลฟ์สดนะคะ เพื่อนเพื่อนน่ะ ก็ขอบคุณนะคะ แต่ว่ายังไม่พร้อมค่ะที่
แล้วก็ฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้ด้วย
ที่แน่ๆยังไม่กล้าค่ะ แต่ถ้าไลฟ์สดนะคะ ไลฟ์สดมันเหมือนเพื่อนๆเข้ามามาคอมเมนต์ตรงนั้นเลย แล้วทีนี้ช่างภาพก็ยัง ก็ยังไม่ไม่กล้า แต่สมมติว่าถ้า ช่างภาพปล่อยคลิปไป ก็คือไม่ไม่ไม่ได้คุยกับเอ่อเพื่อนๆโดยตรงไงคะเรื่องของเรื่องก็เลย ถ้าถ้าคลิปสดต้องคุยกับเพื่อนๆตรงนั้น แต่ถ้าปล่อยคลิปไปก็ช่างซาวันวันหรือว่าว่างค่อยมาคุยกับ เพื่อนๆคือเพื่อนๆไปแล้วอะไรเงี้ย แต่ยัง แต่ยังคิดนะแต่ยังยังนะคะยัง
เนี่ยเห็นไหมคะ
วิวทะเลเป็นยังไงชอบไหมคะ
เนี่ยค่ะ
ถ้าชอบก็อีกวันสองวันก็ได้ค่ะ
เนี่ยค่ะเห็นไหมคะ
เพราะว่าช่วงนี้ก็
เห็นไหมคะขึ้นสันตรงนี้
ทะเลก็สงบดีนะคะ ทะเลสงบมาก
นั่นเลยค่ะ
เพราะว่าทะเลหน้าหนาวเนาะเพราะว่ามันไม่ใช่พายุ
สะโพกไม่แตะนะคะ
หน้าหนาว ก็น่านั่งอยู่นะคะ
เนี่ย เห็นไหมคะ
หมายถึงว่าไม่เคยเจอทะเลอะค่ะ
แล้ว
แต่ว่าช่างท่าก็อยู่ทะเล อยู่ทะเลตั้งแต่อายุเอ่อสิบแปด มันก็นานแล้วก็
ขอบคุณนะคะสำหรับการ
ก็ซึมซับ
ที่เอาเอวอันนี้ต้องเลื่อนนะคะอันนี้เอาขี้ได้ออกค่ะ แก้เอว
Love you love my friend love
แก้แก้เอววิธีสวยสุด
เพื่อนนะคะ
และไม่และไม่เสียเนื้อผ้านะคะขอบคุณนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยเห็นไหมคะ อันนี้เป็นสไตล์ของเขาขาใหญ่ สะโพกใหญ่เอวเล็กค่ะเห็นไหม เอวยี่สิบแปดเองนะ lifestyle by somsa เนี่ยเห็นไหมคะ เนี่ยรอยต่อจะอยู่ตรงนี้เห็นไหมคะเนี่ยรอยต่อ ที่เราเอาผ้าเข้าเมื่อกี้เนี่ยเห็นไหม เนี่ยไม่มีรอยต่อที่อื่นเลยเห็นไหมคะ รอยต่อไม่มีค่ะ เก็บตรงเส้นนี้เลย เนี่ยค่ะเรียบร้อย lifestyle by somsa มาแชร์ไอเดียบรรเจิดเกิดขึ้นทุกวันสร้างซ่าแบ่งปันอีกแล้วค่ะขอบคุณนะคะ